มาตรวจงานสีที่ชลาปาร์ค
อืม อืม ตอนนี้ได้
ดูเสาครับ เขา พอ skim แล้ว มันจะเรียบมาก มันจะเรียบเนียน แบบเหมือนไม่ใช่ปูน
อืม
skim แล้วทุกวันนี้บ้านยุคใหม่ก็จะ skim มันหมด มันจะได้ความเรียบ
อืม
ผิวเรียบสวย แต่ว่าผนังนี่สวยมาก สีสวยมาก
อืม สีเดิมเป็นสี
สีเดิมสีอะไรไม่รู้สีดำเมื่อวะ
น้ำตาล สีน้ำตาล สีน้ำตาล
แต่อันเนี้ย มันสีออกเทาเข้ม แต่มันมีอม ประกายทองนิดๆอะไรเงี้ยสวยผนังนี่สวยเลยครับ เดี๋ยวจะยืมสีนี้ ไปทำสตูดิโอหน่อยสวย อันนี้ก็เป็นสีตัวบ้าน
อืม สีเทาออกมาเนาะ
ก็ มาดูข้าง นี่พอ skim แล้วมันก็เรียบ เรียบเรียบแบบ หน้าเนียนเลย
อืม แทบอยากจะไปเอาไปทาที่หน้าเลยใช่ไหม
เรียบเรียบเรียบแบบเรียบจน
เดี๋ยวจะจ้างช่างไป
สัมผัสได้
steam ที่หน้าได้เอาไหม
ทีมหน้าใคร
หน้าเธอแหละจะได้เรียบเนียน
ก็ต้อง
<laughs>
เนียนอยู่แล้วพี่
อืมอ่ะ
ข้างในก็เป็นงาน วันนี้ติดฝน
ไปเลย
วันนี้ติดฝนทาไม่ได้
อืม
ฝ้าก็ไปได้ส่วน
อืม
เกือบนี่แล้ว
งานฝ้าเดิมจะเป็นสีนี้นะคะ สีดำ
เทามันอึมครึมไงมันดูหนักน้ำหนักมันเยอะ
มันมืด เราจะปรับไปให้เป็นสี
ใช่พอเป็นสี
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นสีขาว ตรงฝ้านะคะ ฝ้าเป็นสีขาวเนาะตอน
สีควันบุหรี่หน่อยๆก็มันก็จะดูเบาขึ้น
ค่ะ ตอนนี้คือทาได้เป็นบางส่วน ก็จะเป็นสีขาว ก็น่าจะสวย ตอนนี้คืองานภายในเนี่ยเสร็จแล้ว
ภายในเสร็จประมาณสัก
งานภาย
70% 80%
อืม สี
นี้ก็น่าจะมีอีก15 วันขั้นต่ำ
ขาว
15 วัน แล้วก็เก็บรายละเอียดอื่นๆ
ภายในทาสีเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้ว บ้านหลังใหญ่มากและสวยมาก มี
เราก็เดินขึ้นไปดูข้างบนไป
บ้านหลังใหญ่มาก อืม
ช่าง
ก็มีช่างทาสีอยู่นี่มีสี่คน
ประจำที่นี่ก็
สี่คน
4-5 ท่าน
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสีข้างบนนะคะ
ดูทีรถมันจะเรียบมันจะเนียน
อันนี้คือ
อันนี้ขัดแล้ว อันนี้เขาขัดแต่ว่ายังไม่ลงสี
อื
อันนี้ขัดเห็นไหม
ม
ขัดแล้วจะเป็นอย่างนี้ จะเรียบเหมือนทำเฟอร์นิเจอร์ครับเวลาเราทำโต๊ะ
สีเนียนมาก
ตู้เตียงมันก็จะ
อืม
เขาเรียกว่าลงรองพื้น
ข้างบนมีกี่ห้องนอนคะ
หนึ่งสองสาม
ข้างบนจะมีอยู่3ห้องนอน
สาม
อันนี้เป็นชั้นอเนกประสงค์
สี่ ห้องนอนใหญ่ก็อยู่
แต่ห้องนอนคือใหญ่ทุกห้อง มีห้องน้ำในตัวทุกห้องด้วยค่ะอันนี้ก็สี คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่นะคะบ้านใหม่ที่เขาสร้างแล้วไม่เคยมีใคร ไม่ได้อาศัยเลยเป็นบ้านใหม่ ที่เรามาทาสีปรับใหม่
ในห้องนี้ก็เป็นห้องใหญ่แล้วนี่ก็เป็น built-in นะกั้นไว้ก่อน
อันนี้คือตู้ built-in อันนี้น่าจะเป็น
ห้องน้ำเดี๋ยวทำความสะอาดอะไร
built-in แล้วเรา กั้นไว้ทาสี ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ จะมีอ่างอาบน้ำสวยอยู่ค่ะ แล้วจะเป็นระเบียงออกไปคือกว้างมาก
จริงๆห้องนี้ก็อยู่ใน area ห้องนอนใหญ่เนี่ย
คือกว้างมาก
เป็น area เดียวกัน
ค่ะอันนี้น่าจะเป็นห้องนอน
อันนี้อาจจะ เป็นห้องพักผ่อนข้างบนเป็น
เปิ ดมาเป็นห้องนอนตรงนี้คือ
ห้อง
walk in closet
ดูหนังก็ได้นี่เป็นห้อง นี่ได้เพราะว่าประตูตรงนี้เป็นบานเลื่อน เข้ามานี่ก็จะเป็น
ค่ะ
ถ้าจะเป็นห้อง home theater หรือ mini theater ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ได้
ไม่ตรงนี้เขาเป็นห้องนอนแล้วตรงนี้เป็นห้องแต่งตัว
ไม่รู้แล้วแต่
อาบน้ำมาเป็น walk in closet ประมาณนี้ค่ะ
เป็นห้องนอนใหญ่ใหญ่มาก
แต่มันเป็นห้องนอนตรงนี้
ตีลังกาได้เตะตะกร้อได้
ค่ะ น่าจะเป็นห้องนอนหรือจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องดูหนังฟังเพลงของชั้นบนก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราคงมารีวิวอีกทีตอนที่เสร็จแล้ว รีวิวบ้านสวยๆเพื่อจะขายเนาะ อันนี้คือ
เนียน ผิวสกรีนนี่เนียน กริบ เรียบเนียน ถ้าสกรีนก็จะข้อดีคือมันได้ผิวเรียบ